สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะฮะและในวันนี้คุณอยู่กับเกม Super People นะครับเกม Battle Royale ใหม่ที่ Free to Play นะครับเล่นฟรีนั่นเองนะครับเล่นบน Steam นะฮะเกมนี้พัฒนามาจากทีมสตูดิโอนะครับ Wonder People เกาหลีใต้ กับผู้กำกับซองกุนปาร์คนะฮะเกมนี้ถือว่าละไม้คล้ายคลึงกับเกมดังเกมหนึ่งมากเลยแต่ว่ามันมีความแตกต่างในเรื่องของ skill ผู้เล่นนะฮะ อย่างตัวอย่างนะครับแหมเป็นเกมโดดร่มเหมือนกันนะก็สเปค ค่อนข้างที่จะไม่กินสเปคมากนะครับแต่ว่ากินแรมนิดนึงนะ ก็เห็นไหมการ วิ่งมานู่นนี่นั่นเอ๊ะมันเกมอะไรนะ <laughs> มันเกมอะไรทั้งนี้เราสามารถเปลี่ยนมุมมองได้ด้วยนะครับจากการกด V ที่แป้นคีย์บอร์ดนะ แล้วเกมนี้นะครับเราจะต้องกินยาเทพนะครับกินยาเทพก็คือยานี่แหละเป็น SUPER People นะครับต้องกินยาเทพเข้าไปนะถึงจะได้พลังพิเศษขึ้นมานะครับ บางตัวเนี่ย ทะลุมิติได้นะครับทะลุมิติกระโดดจ้ำไวอะไรประมาณนี้มี โล่นะแล้วแต่ว่าตัวนั้นๆที่เราเลือกมาเนี่ยมันจะมีท่าอะไรนะ
First blood.
ก็มันติดกับตัวมาเลยนะครับ ก่อนที่จะเล่นก็ควรจะเลือกศึกษาดูก่อนนะฮะว่าท่าอะไรที่เหมาะกับเรานะ อ่า การยิงนะครับการยิงก็เหมือนกับเกมชื่อดังที่เราเคยเล่นกันบ้างเหมือนกันเดะเลย ฉากแค่จะก๊อปกันมานะครับมีการเล็งยิงนี่กระโดดไปละเนี่ยฮะมันมีจัมป์ด้วยนะเนี่ยบางคนแบบ โอ้ยจัมป์ไปเนี่ยฮะ ก็เหมือนกับเกม ชื่อดังนะครับสามารถอ่า เอียงปืนยิงได้นะครับเอียงปืนยิงให้มันบอกว่านิ่งขึ้นได้แม่ ก็ตามนั้นนะครับอยากเล่นก็โหลดได้ฟรีจากบน Steam นะฮะโหลดได้ฟรีจากบน Steam นะครับก็ไปเล่นกันดูนะฮะว่าเกมนี้มันจะมันแค่ไหนโดยส่วนตัวก็คิดว่ามันเหมือนเหมือนกันแต่มันให้เล่นฟรีนะครับ ก็นะใครสายฟรีนะครับก็ควรจะจัดเลยนะฮะ
Kill bonus.
ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับเกมนี้ เล่นมันมากฉากเหมือนกับเกมดังเกมหนึ่งนะฮะ ปืนเปินเนี่ยเหมือนกันเดะนะฮะมี AirDrop ด้วยนะครับที่สำคัญนะรูปร่างหน้าตา AirDrop ก็ใกล้เคียงกันเหลือเกิน เนาะ อืมนะครับ อีกทั้งนะครับปืนก็ยังแต่งได้นะครับจะเอา scope หรือไม่เอา scope จะติด scope คูณเท่าไหร่ก็ว่ากันไปแล้วแต่หาได้นะเนี่ยอืมมีแบบนี้ด้วยนะ ซึ่งบอกไว้เลยว่าของที่จาก AirDrop นะครับมันจะเป็นของเทพมากซึ่งเราจะต้องหา AirDrop แล้วก็กล่องอะไรพวกเนี้ย แล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกินยาด้วยนะ กินยาเป็นพักๆนะครับ ยามันจะช่วยให้เรานะอึดขึ้นนะครับหัวแข็งขึ้นนี่หรือว่าเล็งยิงขึ้นหรือว่ากระสุนแรงขึ้นนะยาเนี่ยสำคัญมากเลยทีเดียว ก็อย่าลืมเก็บยากันด้วยนะครับการกินยาเนี่ยมันต้องเข้าไปกดที่ปุ่มแท็บนะฮะแล้วก็ คลิกเมาส์ขวานะครับเพื่อกินยานะครับ อันนี้การ scope เนี่ยมันก็นะ อาจจะทำไม่ดีเท่าไหร่นะฮะผมเพิ่งเคยเล่นครั้งแรกไงผมเลเวลยังไม่ถึงนะฮะเลเวลยังถึงเกณฑ์นะครับ เกมนี้นะเกมนี้นะครับให้เล่น ทดสอบ beta test นะครับเดือนกุมภาที่ผ่าน มานะครับเดือนกุมภาปี
First blood.
สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาและเดือนสิงหานะครับทำการ test ชุดใหญ่แล้วก็ตอนนี้เปิดให้เล่นเกมฟรีแล้วนะครับรีบรีบจัดกันเลยนะครับ แบบว่ามันเหมือนอะเกมอะไรนะ แต่มันเล่นฟรีนะมันคือมันดีสำหรับประเทศไทยจริงๆเลยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะฮะฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับไปละจ้า
Kill bonus.
Rapid fire acquired.